สวัสดีวันปีใหม่พา
ครับสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ถือเป็นโอกาสที่จะ Merry Christmas ให้กับทุกๆท่านนะครับ แล้วก็เนื่องจากช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เข้าระยะ ปีใหม่นะครับ ที่พี่ๆน้องๆหลายท่านเนี่ยเดินทาง ผมเองเนี่ยในฐานะนายกเทศมนตรีตำบลกุดจิกพร้อมคณะผู้บริหารตลอดจนพี่ๆน้องๆกุจิกทุกท่าน ขออำนวยพรให้ทุกท่านนะครับ เดินทางใกล้ไกล มีแต่ความปลอดภัยนะครับ และช่วงนี้เป็นช่วงสิ้นปีที่จะผ่านพ้นจากปีมะโรงสู่ปีมะเสงเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ได้ทิ้งสิ่งที่ไม่ดีเอาไว้ในปี 2567 เพื่อไป เจอสิ่งใหม่ ๆ ที่สดใสและดีงามในปีพุทธศักราช 2568 นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านในการที่จะดำเนินชีวิต ในการที่จะต่อสู้อุปสรรคทั้งหลาย แล้วก็แสดงความยินดีล่วงหน้ากับท่านที่จะต้องประสบความสำเร็จ มีเงินมีทองใช้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ในโอกาสนี้นะครับ ผมเองขออนุญาตที่จะ อาราธนานะครับ คุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ บุญบารมีของ พระบุรพมหากษัตริย์ของประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ตลอดจนดวงวิญญาณทิพย์ของคุณย่าโม บุญบารมีของศาลเจ้าพ่อเจ้ากุจิก ขออำนวยอวยพรทุกท่านเนี่ยจงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาในเรื่องที่ดี ประสบความสำเร็จในเรื่องที่ดี ขอให้ลูกดีหลานดี ตัวท่านทุกท่านสุขภาพแข็งแรง มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้เรามีชีวิตที่สดใส พร้อมกันที่จะต่อสู้อุปสรรคต่างๆนานา ด้วยความมุ่งมั่น และมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงด้วยกันนะครับ ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ให้บรรดาพวกท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวัน ปี ใหม่